วัดผ่องพลอยวิริยาราม มีชื่อเดิมว่า วัดใหม่วิริยะสังฆาราม ก่อตั้งโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินธโร วัดอยู่ในซอยลาซาน 46 ถนนสุขุมวิท 105 เขตบางนากรุงเทพมหานคร ปัจจุบันมีพระครูประภัสราธิคุณเป็นเจ้าอาวาส ปี พ.ศ. 2510 เริ่มก่อสร้างวัดตามเจตนารมณ์ของคุณตาผ่องและคุณยายพลอยบัวรอด โดยทายาทและคณะผู้ศรัทธาได้บริจาคที่ดินและดำเนินการสร้างกุฏิไม้ทรงไทย และศาลาการประเรียนทรงไทยหน้าจั่ว ครึ่งไม้ครึ่งปูน ต่อมาในปัจจุบันได้ใช้เป็นสถานที่ตั้งของสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 10 ปี พ.ศ. 2512 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์และเททองหล่อพระประธานอุโบสถในเดือนมิถุนายน ปี พ.ศ. 2512 ภายในอุโบสถมีรูปปั้นจำลองพระพุทธโสธร ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของประชาชนทั่วไป ปี พ.ศ. 2550 เริ่มก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพที่วัดผ่องพลอยวิริยาราม นับเป็นลำดับสาขาที่ 10 จากกว่า 300 สาขาทั่วประเทศ วันที่ 25 กรกฎาคม 2550 ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินธโร ทำพิธีเปิดสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 10 วัดผ่องพลอยวิริยาราม
อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแหนงรวมแรงรวมใจ พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มา ความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้าง
สวัสดี เมื่อพ.ศ. 2510 หลวงพ่อได้มาเหยียบที่นี่ตอนนั้นยังอายุ50กว่าอยู่ มาเหยียบครั้งนี้อายุ97แล้ว แต่ก็ยังมีความ ปลาบปลื้มใจอยู่ว่า คณะญาติโยมโดยรอบของวัดนี้ยังไม่ถอยหลัง ยังพากันช่วยกัน ที่ในวัดนี้อยู่ในเครือข่ายของหลวงพ่อ ก็หมายความถึงเป็นวัดปฏิบัติ ที่จะต้องยืนหยัดอยู่ใน การปฏิบัติที่ถูกต้อง ที่ก็เรียกว่าสัมมาสมาธิ ในที่นี้เรียกว่า เป็นสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 10 ก็คือ ได้รับคำสั่งสอน ที่เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิ แล้วก็ปรากฏว่าที่นี่ก็ได้เรียนไฮคลาส ไม่น้อยเหมือนกัน แสดงว่าคนในแถบนี้ยังมีศรัทธา ที่จะ ปฏิบัติตัวของเราพัฒนา เพราะฉะนั้นเราขอให้เข้าใจว่า วัด จะเป็นสถานแหล่งที่ทำให้เกิดปัญญา จึงปรากฏว่าเราได้ตั้งศูนย์สมาธิขึ้น เป็นการที่ถูกต้องที่สุดที่ว่า เมื่อมีวัดแล้วก็มีศูนย์ปฏิบัติสมาธิและสมาธิก็ง่ายๆ ทุกคนก็มาทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้ เด็กทำได้ผู้ใหญ่ทำได้คนแก่ทำได้ ก็ทำกันมาก็สำเร็จเป็นผลขึ้นมา เมื่อเป็นเช่นนั้นเราเกิดมานี่ก็ถือว่าเป็นการสมบูรณ์
สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 10 เริ่มเปิดสอนครั้งแรกในหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 21 เดือนสิงหาคม ปี พ.ศ. 2550 ผู้ดูแลสาขาท่านแรกคืออาจารย์สุวิทย์ หานเมธีคุณา ทางสาขาทำการสอนเกี่ยวกับการทำสมาธิเบื้องต้น ตั้งแต่การบริกรรม เดินจงกรม และนั่งสมาธิ ไปจนถึงสมาธิชั้นสูง ผู้ที่เรียนจบหลักสูตรครูสมาธิจะสามารถเป็นครูสอนสมาธิให้กับบุคคลทั่วไปได้อีกด้วย ต่อมาในปี พ.ศ. 2560 อาจารย์พลตำรวจตรี นายแพทย์สมชัย วุฒิณรงค์ตระกูล และคณะนักศึกษาครูสมาธิ ร่วมกันปรับปรุงอาคารสถานที่เรียนครั้งใหญ่ เพื่อให้มีความสวยงามและเหมาะสมกับการเรียนและการปฏิบัติสมาธิมากยิ่งขึ้น ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 10 วัดผ่องพลอยวิริยาราม
สวัสดีครับท่านนักศึกษาหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ทุกท่านครับ ผมพลตำรวจตรีนายแพทย์สมชัยวุฒิณรงค์ตระกูลเป็นผู้ดูแลสาขา10วัดผ่องพลอยวิริยารามครับ ก่อนอื่นต้องขอกล่าว ต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับ เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านนักศึกษาได้มาเรียนกับเรานะครับ สาขาของเราเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านศรีพงษ์ ลาซาน 46 สุขุมวิท 105 บางนากรุงเทพครับ สาขาของเราได้เปิด มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 โดยมีหลักสูตรหลักคือหลักสูตรครูสมาธิและมีหลักสูตรเสริมอีกหลายหลักสูตรเช่นหลักสูตรสมาธิชั้นสูงญาณศาสมาธิอุตตมสาสมาธิ และรวมถึงหลักสูตร วิทันตศาสมาธิออนไลน์ที่ท่านกำลังศึกษาอยู่นะครับ เป็นต้นนะครับ ในสาขาของเราเนี่ยการบริหาร นอกจากผมเป็นผู้ดูแลสาขาแล้วเรายังมีท่านผู้ช่วยผู้ดูแลสาขาอีก4ท่านครับ คือท่านอาจารย์วิไลแทนขำ อาจารย์ นพพรโพงาม อาจารย์ นาวาเอกพิเศษมนัสเจือจันทร์และ ท่านอาจารย์ มาลีตั้งประยูรเลิศครับ ในช่วงปลายปีพ.ศ. 2562 โรคโควิดระบาด สาขาเราจำเป็นต้องปิดทำการสอนสมาธิชั่วคราว นะครับหลักสูตรออนไลน์จึงเกิดขึ้น นะครับ หลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์เนี่ยมีจุดประสงค์ คือ ต้องการให้คนเนี่ยได้เรียนสมาธิ นะครับผู้ที่ต้องการเรียนจะได้มาเรียนกัน เนื่องจากสถิติในช่วงโควิดเนี่ย มีสถิติการฆ่าตัวตายสูง เป็นพิเศษ การที่คนเนี่ยอยากฆ่าตัวตายเนี่ยก็เพราะไม่มีกำลังใจ ที่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป พระอาจารย์หลวงพ่อของเราเนี่ย เปิดสอนหลักสูตรสมาธิจุดประสงค์หลักคือการสะสมพลังจิตพลังจิตคือกำลังใจ เป็นการสะสมกำลังใจให้กำลังใจเนี่ยเข้มแข็ง สามารถฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆหมายถึงความเครียดต่างๆได้อย่าง สะดวกขึ้นง่ายขึ้น นะครับจึงเหมาะสำหรับการเรียนสมาธิโดยเฉพาะในช่วงนี้ ครับ จุดประสงค์ที่2คือ ต้องการให้นักศึกษาทุกท่านเนี่ยได้เรียนสมาธิ ที่ถูกต้องมีแบบมีแผนมีขั้นตอน ประการที่3คือสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกในเกี่ยวกับเรื่องเวลาหลักสูตรออนไลน์นี้ มีความยืดหยุ่นในเรื่องเวลาสูงถ้าสามารถจะจัดเวลาที่เรียนให้เหมาะสม กับเวลาที่ท่านสะดวกนะครับ หลักสูตรนี้เนี่ย นะครับ ได้ดูแลโดย ท่านอาจารย์มาลีตั้งประโยชน์เลิศหรืออาจารย์ที่เราเรียกอาจารย์ไก่นะครับเป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรออนไลน์และหลักสูตรพิเศษของสาขา โดยมีทีมของท่านเรียกว่าทีมแอดมินของที่เราเรียกกันว่า4ท่านนะท่านแรกคือ ท่านอาจารย์ สิริมนนะครับศักดิ์พิชัยมงคลท่านที่สองคือท่านอาจารย์ณัฐธิดา อนันต์ประกฤตท่านที่สามคือท่านอาจารย์มุทิตา ธรรมสังคมท่านที่สี่คือท่านอาจารย์นริศลาสมบูรณ์ นอกจากนั้นยังมีท่านคณะอาจารย์ที่ปรึกษาและคณะพี่เลี้ยงที่คอยดูแลท่านนะครับ ในการปฏิบัติสมาธิ ออนไลน์เนี่ยผมมีข้อแนะนำท่านนะครับคร่าวๆคือข้อแรกการปฏิบัติสมาธินี้ทางออนไลน์เนี่ย ต้องอาศัยความมุ่งมั่นความตั้งใจเป็นอย่างสูง เพราะไม่มีใครไปดูท่านนะตรวจสอบท่านว่าท่านทำจริงหรือเปล่าฉะนั้นความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับ ระเบียบวินัยต่างๆเนี่ย ท่านต้องมีเป็นอย่างสูงนะครับข้อที่สองคือในระหว่างเรียนเนี่ย ฟังเทปพระอาจารย์หลวงพ่อเทปของท่านอาจารย์ที่ทบทวนนะครับอยากให้นักศึกษาทุกท่านจดบันทึกไว้ นะครับในทุกๆวันนะครับแล้วกลับมาอ่านซ้ำ นะครับถ้าไม่เข้าตรงไหนก็ฟังเทปใหม่อีกรอบได้จะถึงตอนวัน 8 โมงเช้าของวันถัดไปครับ ข้อที่3คือถ้านักศึกษามีข้อสงสัยประการใด ขอท่านนักศึกษาถามครับ ถามอาจารย์ท่านที่ปรึกษาถามคณะพี่เลี้ยงครับทุกท่านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งถ้าท่านถามนะครับขอท่านถามก็อย่าเกรงใจ ดูครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับอยากให้ท่านเข้าเรียนและปฏิบัติสมาธิอย่างต่อเนื่องทุกวันครับ เพราะการไม่ปฏิบัติสมาธิสักระยะหนึ่งเนี่ย จะทำให้สมาธิของท่านเสื่อม ฉะนั้นการมาปฏิบัติใหม่เนี่ย บางครั้งเหมือนท่านมาต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับมันเป็นการเสียโอกาส นะครับ ในท้ายสุดนี้ ก็ผมขออาราธนาพระบารมีของพระอาจารย์ ท่านเจ้าพระคุณ นะครับ สมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินโทโรของเรานะครับ จงอำนวยพรให้นักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ